นี้ Puk Pik จะพามาดูวิธีการกู้คืนกระเป๋ากรณีที่เราทำการย้ายเครื่องโทรศัพท์มือถือไปเครื่องใหม่ ก็อันดับแรกเลยก็เข้ามาใน ตัว Ellipal นะคะ ตอนนี้เนี่ย Puk Pik จะมีอยู่สองกระเป๋านะคะ ที่มีจำนวนเงิน แปดจุดเก้าแปด แล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง เราจะทำการลบตรงนี้ทิ้งก่อน อ่าเมื่อเพื่อนๆเข้ามาใหม่ยังไม่มีกระเป๋านะคะ เราก็มาเลือกที่คำว่า Cold Wallet ได้เลย แล้วก็ เลือกว่าจะเพิ่มอันไหน มาดูวิธีการเพิ่มตัว X Card ตัวนี้ก่อนนะคะ เราก็เลือก X Card แล้วก็กดที่ Connect X Card แล้วก็ใส่ Password ของเรา หลังจากนั้นนะคะ เราก็ นำตัวนี้ ไปวางที่การ์ด แบบนี้ อ่าเราก็เลือกคอย อ่าจะสังเกตว่าตอนนี้ ศูนย์จุดศูนย์สอง มาแล้ว ก็เป็นอัน การกู้ในส่วนของตัว X Card เป็นที่เรียบร้อย ต่อไปมาดูในส่วนของตัว Ellipal Titan เราเปิดเครื่องขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็เราก็ไปที่เพิ่มกระเป๋า แล้วก็ไปที่คำว่า Connect Cold Wallet แล้วก็เลือกเป็น Ellipal Titan แล้วก็กด Connect เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะให้เราทำการสแกน คิว อาร์ Code เราก็มาที่ Ellipal Titan ตรงนี้ แล้วก็ไปที่ มุมขวาด้านบน แล้วก็ทำการสแกน อ่า ตัวกระเป๋าเดิมที่มีจำนวน แปดจุดเก้าแปด ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อย ก็จะประมาณนี้วิธีการย้าย หรือว่าเพิ่มกระเป๋า ในโทรศัพท์เครื่องใหม่